โลกลัวอยู่พี่น้องตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวไม่ถามเลย
มันละแสบเนาะ
เนื้อนุ่มน้ำเนาะ ตัวนี้สิโลกลัวอยู่พี่น้อง อ่ะตัวนี้ยังค่อยเชื้อเนาะ
หมึกทาโกะดีนะ
ครับหมึกทาโกะเนาะ เห็นเลย จะได้ลุงบุ
โอ้แสบ
เธอแหลก
นุ่ม
แสบกว่าหมึกอย่างอื่นบ่
แสบเออ
เนื้อนุ่ม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ
ผมกับผมอิแอบแซบครับมากับพี่ใหญ่คือเก่าครับแต่มื้อนี้พิเศษครับ พี่ใหญ่คนหนึ่งครับมีพี่ใหญ่หลายคนนะเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่น หิวหมึกทาโกมาฝากครับ เอาอาหารทะเลลงถงนี่เนาะ
กินอาหารทะเลก็อยู่ทงมึง
ครับเพิ่นมาเยี่ยมบ้านนี่กันพี่น้องเพิ่นก็เลยหิวหมึกทาโกมาฝากเพิ่นว่าเห็นยำแซ่บๆดิมายำน้ำเลยนะเพิ่นว่านะครับก็มีมื้อนี้มาหมึกทาโกครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดผัก
บักทั่วเนาะบักแตงบักทั่ว
แตง ถั่ว ถั่วพู
มีผักซีลาวนะพี่น้อง เอาจะได้ดีเฮาก่อนที่แซ่บ
แก่ข้าวแก่ข้าว
แก่ข้าวว่ะโอ้
<laughs> แก่ข้าวจังหน่อย
เอาพี่ มาเดี๋ยวสิจัดให้ มันยังแซ่บเนาะ
เออมันจังสิแสบ
ปลาหมึกข้าวบ่
ข้าวมันก็ข้าวอยู่แล้วปลาหมึกเออข้าว
มากับข้าวเย็นบ่ เอาแก่ข้าวก่อนจังหน่อยสัน อ่ะผัววุโส ครับ
อ่ะขออนุญาตเด้อกินแก่ข้าวพ่อ
กินพอกินข้าวแซ่บซื้อพี่น้อง
กินข้าวแซ่บ
หมึกตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าย ว้าย
เอา
บรรยากาศอย่างดีเนาะ
ครับบรรยากาศอยู่ทงพี่น้องอยู่ทงอยู่ทางเก่าท่านในกลับกรุงเทพดอก เอาอาหารทะเลมาลงทงพี่น้องอ่ะพี่ใหญ่ แก่ข้าวก่อน เอาจังหน่อย
แม่นบ่อะ ขออนุญาตแก้ข้าวด้วยครับ
สิได้ลวงๆพี่น้องแสบเลยแหละ ครับอ่ะพี่ใหญ่เอาเฉือนเลยเอาเลย
มันกินยำหวาน อ่ะ
คือเก่าได้พี่น้องก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับเนี่ยมีอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ละมีด
ก็กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เผื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ปลาหมึก
ขออนุญาตนะครับ
เออ เออ
เอามาเลยก็ได้เอา
อ่ะ
เฉือนเลยมึงสิเฉือนให้ เอาหยิบเลยเจ้า เออเนี่ยเอาให้พี่ใหญ่เอาพี่ใหญ่แดง
โอ้เป็นแต่แสบครับ โอ้
ตอนนี้ไงเลยจิ้มเลย
มาลองเบิ่งกันนะ
จิ้มน้ำจิ้ม
นี่แหละลองมึง กินอยู่ทงอยู่ทานี่แหละตอนนี้ไงเอาเป็นหนวดเป็นหนวดเลย
พอดีเว้ย
ลงทงพี่น้องลงทง
เป็นไง เป็นไง
ไหนคือบ่
สุดยอดสุดยอดบ่เคยกินเทื่อแต่ว่าแซ่บ
ครั้งแรกของเพิ่นนะครับครั้งแรกของพี่ไอบู
อืม
ครั้งแรกอ่ะ น้ำพริก
โอ้ได้ป่ะ
หนุ่มเนื้อ
นุ่มนะ
ผมนี่กิน
เนื้อนุ่ม
3 เทื่อแล้วมั้ง
โอ้
เพิ่นเห็นยำนะครับเพิ่นเลยเอามาฝากนะครับ
เนี่ย เฮ้ยสุดยอด
บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศบ้านนอกเขา เนาะ
โอ้ยแซ่บ อืม
เรื่องนี้เนื้อนุ่มกว่าทุกเทื่อ
แม่น
ยำง่าย
อืม น้ำนุ่ม
สดน้ำจิ้มเนาะ
พอดี ก็ผัก
หมดบางใหญ่เลยพี่น้อง โลกกลัวอยู่พี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวไม่ถ่ายเลย
มันละแสบเนาะ
เนื้อนุ่มน้ำเนาะ
อืม
ตัวนี้สิโลกลัวอยู่พี่น้อง ตัวนี้ยังค่อยเชื้อเนาะ
หมึกทาโกะด้วยนะ
ครับหมึกทาโกเนาะ เห็นเลย ยังไงลุงบุ
โอ้แซ่บ
เธอแรก
นุ่ม
แสบกว่าหมึกอย่างอื่นบ่
แซ่บเนี่ย
เนื้อนุ่ม ต้นหอมกะ หอมอยู่บ้านพี่น้องเลย
มีส่วนเนาะ
หอมสวน
โอ้น้ำพริกแซ่บ
ครับปะ
แซ่บ
สุดยอดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่ น้ำจิ้มนี่ผมเฮ็ดเองเลยนี่
โอ้เนื้อนุ่มเนาะ
เนื้อนุ่ม
ลองกินกับผักชีลาว ลงทะเลลงทะเล ลงทะเลกลางทงพี่น้อง
ทะเลลงทงครับ ขอถามบ่ลุง
แซ่บ
นวลนุ่ม หอมดีเลยผักชีเนี่ย แต่มันสิออกเหลืองหน่อยนึง
โอ้ ตัวนี้เป็นสุดยอดเลย
เข้าทางเลย
เข้าทางนะ
โอ้
โอ้ย
ก็ฝากกดติดตามเพิ่นนะครับ <coughs> อิแอบแซบครับนี่แหละครั้งแรกได้มาร่วมกับเพิ่น
ดีใจอยู่ครับ
ก็ติดตามมาได้สักพักหนึงแหละครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาร่วมนำหน้าเพิ่น
พี่ใหญ่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิมานั่งกินน้ำเนี่ยผมก็ดีใจแล้วครับ เพิ่นเลยหิ้วทาโกมาฝากนะพี่น้อง เพิ่นว่าสิมานั่งกินน้ำ
โอ้บรรยากาศมันดีนะ บรรยากาศตอนเช้า
นะครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา
แดดกำลังแม่น
บ่ฮ้อน
อากาศลมพัดวีๆเลยครับ
ลมโชยๆ แล้วส่งสายมากับแต่อยู่มาทงเสียงกับบ่ค่อยฮ้อนปานใดครับ อาหารทะเลกินอยู่ทะเลบ่แซ่บเลยเนาะ <laughs> มันกินอยู่ทงบ้านเฮานี่พี่น้อง
โอ้ได้อรรถรสครับ
ถ้า
โอ้
กลับบ้านกลับซองซื้ออาหารทะเลมาฝากคนอยู่บ้านก็มากินอยู่กลางทงเลยพี่น้องเด้อแซ่บ
แซ่บเลย
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
เอากินไอ้ทะเลมาลงทง โอ้แซ่บเลยล่ะ
มันจะนุ่มดี
เนื้อมันนุ่ม บ่หยาบบ่หยาบเลย
แล้วกินกับหอมนี่แซ่บเนาะ กับผักชีเนี่ย
ตัวนี้มันนุ่มดี ยำมวน หอมนำ
โอ้น้ำจิ้มนะ สุดยอดเลยครับ
เข้ากันอยู่เนาะ
โอ้ย
มันจิ้มนะ
เข้าท่าปานเลือดแล้วครับ
นี่แหละสูตรอิแอบแซบครับเฮ็ดเอง
แซ่บเองครับ
ตะเกาจักดอกนี่ล่ะเอาบ่
บ่
บ่หรอกป่ะ
พอดี
บ่เบิ่นตัว
บ่
มื้อนั้นคือเบิ่นอยู่
มันมันก่อยนะ
แต่ถั่วบ้านเฮาแซ่บไหม หวานมั้ย
หวาน
บ่ถั่วบ้านเฮาแซ่บเลยนะตัวกรุงเทพมันบ่หวานสินะ
มันน้ำค้างแล้วนะ
เนาะ
เพิ่มค้าง หมอก หวาน
ส่วนน้ำจิ้มมันส่วนน้ำต้ม
แซ่บยำม่วน อืม อืม โอ้ สุดยอดน้ำพริกว่ะ
แซ่บน้ำจิ้มนะลุง
แซ่บ
ส่วนปลาน้ำแกงอร่อย ของแท้ แล้วมิด
น้ำพริกมันหอมไหม
แบ่งหนวดกับแบ่งหนวด อาเจ้าหนวดนี่เลย
โอ้ย
เห็นหนวดใหญ่อยู่กับลุงบุ พี่เอาส่วนใหญ่พุ่นไหม
นะ อืม
เอาลุยเลยบัดนี้
เนื้อมันนุ่มครับนะ ครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ ส่งสิดีใจแล้วล่ะ
โอ้ น้ำพริกแซ่บ
ดีดี พริกมันก็บ่เผ็ดแฮงเนาะ สีสันคือสิเผ็ด บ่ค่อยเผ็ดเด้อพี่น้อง
กำลังดีครับ
โอ้
บ่เครื่องท้องดอกพี่ไอ้บูเนี่ย แม่นบ่
บ่
นี่แต่ว่าตัวน้อย
ตัวน้อย
<laughs> อีกสองตัวพอดีบ่ โลกว่าเลยเนาะ
สองตัว
แม่น
มันก็บ่ได้ตัวน้อย โลกว่าเนี่ย แต่เจ้ากินไปครึ่งตัวพุ่นมั้ง <laughs> เดี๋ยวหลังจับแบบนี้เนาะ มักบ่
มักแล้วเนาะ มันแซ่บ ยำม่วนมันนุ่ม
เนื้อนุ่ม
แซ่บกับตาหวานโลด
เนื้อมันนุ่มนะเนาะ
ครับ
กินน้ำพริกบาดนี่
เนื้อนุ่มๆ ง่ายๆ
โอ้ย
แซ่บอยู่ ได้บรรยากาศกลางทุ่งนำ
แม่น
อืม ตัวผู้ไหม
เอานี้เนาะเหมือนล่ะ ครับกับมื้อนี้ พามาแสบครับหมึกทาโกะนะครับหมึกทาโกะ ทะเลลงท่งพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลย ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์มีความอยากเว้ามีหยังกับอิแอบแซบมันก็ส่งเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับคุยกันได้พี่น้องอยากให้จัดอาหารเมนูแบบใด อยากเมืองไม่หยังก็ คอมเมนต์กันมานะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาเมืองแล้วบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังครับเขามาเมืองซื้อก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับก็
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามอิแอบแซบนะครับว่าที่เมืองช่องทางไหนเนาะ
ได้ มีโอกาสได้มาร่วมน้ำหน้าเพิ่นมื้อนี้โอกาสดี
เดี๋ยว กันบ่ทันได้กลับหรือจังไดก็เรื่อยๆเนาะ
<laughs> ครับ
หรือว่าไปเจอกันอยุงเทพก็ มานั่งกินนำกันแบบนี้
ได้ครับนะ
แล้วก็หิ้วของมาฝากจังซี่บ่อยๆ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะ
อ่า
ครับครับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณ
ครับนะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ